สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายในวันที่ สิบห้า มีนาคมปี หกห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายนปี หกห้า ค่ะ ก็จะกินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะที่ทำการยกย้ายในครั้งนี้ ค่อนข้างจะอ่อนแรงนะ ค่อนข้างที่จะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับการถูกบีบจากดาวบาปพระเคราะห์ถึงสองดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือจากดาวพระเสาร์และจากดาวพระราหูนะคะ ซึ่งการที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีมีนครั้งนี้ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นคู่มิตรกันแต่ดาวพระพฤหัสก็มาช่วยเกื้อหนุนดาวพระอาทิตย์ได้ไม่เต็มที่เต็มกำลัง เพราะตัวของดาวพระพฤหัสเองก็อยู่ในเรือนของดาวพระราหูนะคะ อยู่ในเรือนคู่ศัตรูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับอิทธิพล ได้รับผลกระทบในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพเลยทีเดียวสำหรับชาวสิงห์นะ ในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึง สิบสี่ เมษายนปี หกห้า นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีนค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของคุณนั่นเองนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในราศีมีนนี้ถือว่ามาอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตร เป็นเรือนของดาวพระพฤหัส ซึ่งทั้งสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้กำลังของดาวพระพฤหัสไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะช่วยหนุนหรือเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาในครั้งนี้ค่ะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ มรณะหมายถึงช้า มรณะหมายถึงการจากลา มรณะหมายถึงการโยกย้ายจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่ง หรือการเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ และมรณะยังหมายถึงการเจ็บไข้ไม่สบายค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ โรคประจำตัวเก่าๆ ใครที่เคยมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือโรคต่างๆนะคะ พยายาม check up ร่างกายตรวจสุขภาพให้ดีสำหรับใครที่เป็นชาวสิงห์ที่อายุมากแล้วนะคะ อันนี้ข้อสำคัญเลยนะ จะเดินทางไปไหนมาไหน อย่าเดินทางคนเดียว อย่าไปคนเดียวตามลำพัง ให้พาลูกหลานไปด้วย พาคู่รักคู่ครอง พาเพื่อนไปด้วยจะดีที่สุดนะคะ รวมถึงดูแลสุขภาพของตัวเอง อาหารการกิน การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ รวมถึงชาวสิงห์ท่านใดที่ยังไม่ได้อายุมากก็ตามแต่ตัวคุณหรือคนใกล้ตัวคุณ หรือคนในครอบครัวคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายเป็นไปได้ค่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นเขาเหล่านั้นอาจจะต้องห่างไกลจากคุณ เพราะมรณะหมายถึงช้า หมายถึงไกลนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีเกณฑ์อยู่ห่างจากคนที่คุณ เอ่อ รู้สึกดีๆด้วยลักษณะนี้แล้วกันนะคะ อาจจะอยู่ห่างจากครอบครัว อาจจะอยู่ห่างจากคนรักคู่รักในช่วงนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า คุณได้รับอิทธิพลจากดาวบาปพระเคราะห์ถึงสองดวงนั่นก็คือดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ได้รับแรงเหวี่ยงได้รับมุมที่ส่งตรงมายังดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ชาวสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีความคิดนะคะที่อยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะขอโยกย้ายตำแหน่ง อยากจะขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขอปรับเงินดงเงินเดือนต่างๆนานารอจังหวะสักนิดหนึ่งสำหรับชาวสิงห์ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะคะ คุณอาจจะคีย์ขอทำเรื่องใน เอ่อ ในเรื่องของการย้าย ในเรื่องของการย้ายสาขาย้ายไปที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยย้ายกลับบ้านเกิดต่างๆนานาทำเรื่องได้ แต่ยังไม่ต้องเอิกเกริกมาก ยังไม่ต้องรีบเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลักษณะของการทำในช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ การส่งข้อมูล การคีย์ข้อมูล การยื่นคำขอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลมันอาจจะยังไม่ได้ออกมาในช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆกันด้วยนะคะ แต่สำหรับข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวประจำเนื้อประจำตัว โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ เกี่ยวข้องกับมรดก เกี่ยวข้องกับของเก่า เกี่ยวข้องกับเงินเก่าค่ะ ใครที่มีเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกต่างๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะเคลียร์ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจรจาได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากลูกหนี้ รวมถึงใครที่มีทรัพย์สินมรดก ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่อาจจะโอนให้คุณ หรือตัวคุณชาวสิงห์เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีการแบ่งที่แบ่งทางให้กับลูกหลาน ให้มันได้เคลียร์ไปเปลาะหนึ่ง ให้มันได้โล่งใจไปเรื่องหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ได้จัดสรรเกี่ยวกับที่ทางหลักทรัพย์บ้านรถต่างๆนานา ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ส่งผลดีอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมี connection เก่าๆ มีเครือข่ายเก่าๆ ที่ได้เข้ามาให้การเกื้อหนุนสนับสนุนต่อคุณในจังหวะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จะขอความช่วยเหลือจากใครให้นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ มรณะหมายถึงคนเก่าคนแก่นะคะ จะขอความช่วยเหลือจากใครในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งนึกถึงคนที่เป็นวัยเดียวกันหรือคนที่เด็กกว่า ให้นึกถึงคนที่อาวุโสกว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือคุณได้มากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้อาจจะมีการใช้เงินที่มากหน่อย ค่าใช้จ่ายจุกจิกฉุกเฉินเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ ก็ต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ